สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะเรียนเรื่องการเปลี่ยนจำนวนคละเป็นทศนิยมนะคะ ทบทวนนะคะ ครั้งที่แล้วที่เราเรียนนะคะจะมี ส่วน 10 ส่วน 100 ส่วน 1,000 โดยส่วน 10 นะคะ เศษ1ส่วน 10 จะมีค่าเท่ากับ 0.1 0.1 เพราะว่าเศษ1ส่วน 10 เป็นทศนิยม 1 ตำแหน่ง และต่อไปเศษ1ส่วน 100 นะคะ จะมีค่าเท่ากับ 0.01 ค่ะ เพราะว่าเศษ1ส่วน 100 เป็นทศนิยม 2 ตำแหน่ง และเศษ1ส่วน 1,000 นะคะ จะมีค่าเท่ากับ 0.001 นะคะ เพราะ 1,000 มีเลข 0 3 จำนวน ดังนั้นทศนิยมก็จะเป็น 3 ตำแหน่งค่ะ ทีนี้เรามาดูการเปลี่ยน ทีนี้เรามาดูการเปลี่ยนจำนวนคละให้อยู่ในรูปของทศนิยมนะคะ อันนี้คุณครูทำผิดนะคะ เป็นทศนิยมค่ะ เปลี่ยนจำนวนคละให้อยู่ในรูปของทศนิยม ตัวอย่างนะคะ อย่างเช่นตัวอย่างแรก 3 เศษ1ส่วน 2 3 เศษ1ส่วน 2 วิธีทำนะคะก็คือเรานำ3บวกไว้ข้างหน้าเลยค่ะ แล้วทีเนี้ย2นะคะ เป้าหมายของเราที่เราเรียนครั้งที่แล้วก็คือส่วน 10 ส่วน 100 แล้วก็ส่วน 1,000 2 นะคะ 2 คูณ 5 มีจะได้ผลเป็น 10 ดังนั้นนะคะ เราก็เลยนำ5คูณทั้งเศษและส่วน 1 คูณ 5 เป็น 5 2 คูณ 5 เป็น 10 จะได้ว่า 3 บวกเศษ 5 ส่วน 10 เศษ 5 ส่วน 10 นะคะ เมื่อเราเปลี่ยนเป็นทศนิยมจะได้ทศนิยม 1 ตำแหน่งก็คือ 0.5 จะได้ว่า 3.5 ค่ะ การบวกทศนิยมนะคะ นักเรียนค่ะการบวกทศนิยมนักเรียนจะต้องตั้งจุดให้ตรงกัน เมื่อนักเรียนเขียนจุดได้ตรงกันแล้ว 3 นะคะ จากที่ไม่มีจุดทศนิยมข้างหลัง เราก็ใส่จุดแล้วก็เติม 0 เข้าไปค่ะ จะได้ว่า 3.0 บวก 0.5 คำตอบที่ได้คือ 3.5 ค่ะ ค่ะเรามาดูตัวอย่างที่2กันนะคะ1เศษ2ส่วน4 4นะคะไม่สามารถคูณให้เป็น10ได้ดังนั้นเราจึงคูณ4นะคะให้อยู่ในรูปของ100โดยการที่เอา4คูณกับ25นะคะ เมื่อเรานำ4คูณกับ25 2ข้างบนก็ต้องคูณกับ25ด้วยนะคะจะได้ว่า1บวก เศษ50ส่วน100ทีนี้เรามาเปลี่ยนเลขเศษ50ส่วน100ให้เป็นทศนิยมนะคะจะได้ว่า 0.05 เพราะ100มี0 2ตัวนะคะดังนั้นทศนิยมที่ได้ก็จะเป็น2ตำแหน่ง เมื่อเราได้แล้วนะคะต่อไปจะได้ว่า1บวกด้วย 0.05 0.50 นะคะจะได้ 1.5 1.5 ยังไงนักเรียนขา1นะคะเราไม่มีทศนิยมเราใส่จุดแล้วก็เติม0เข้าไป2ตำแหน่ง แล้ววางจุดทศนิยมนี้ให้ตรงกัน เมื่อนักเรียนวางจุดทศนิยมได้ตรงกันแล้วนะคะ ก็จะได้ว่า 1.50 0 ข้างหลังนะคะเราสามารถตัดทิ้งได้เลยเราก็จะเหลือแค่ 1.5 ค่ะ ตัวอย่างนี้ก็จบแล้วนะคะนักเรียนลองศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ